สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สี่ กันยายน กลับมาเจอเจอที่เด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิมครับคาจะบอกคุณมันใจสดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้ ฟุตบอลน้อย แต่ก็ต่อยหนักนะ จัดมาฝากคู่เดียวตัวเดียวอันเดียว นะครับโมตาซานี่กับเฮอร์มันสัตว์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปโมตาซานี่กับเฮอร์มันสัตว์ในศึกโรมาเนียดิวิชั่นหนึ่งแข่งขันกันตอนสี่ทุ่มครึ่ง สนนราคาให้เฮอร์มันสัตว์ทีมเยือนไปต่อที่เสมอ โมตาซานี่ เป็นทีมรองบ๊วยของตารางอันดับที่สิบห้า พวกเขาลงเล่นไปแล้วเจ็ดเกมลีกยังไม่ชนะเลย เสมอสามแพ้สี่มีอยู่สามคะแนน ในขณะที่เฮอร์มันสัตว์เป็นทีมอันดับที่เก้าของตาราง ลงเล่นไปแล้วหกเกมลีกชนะสองเสมอสองแพ้สองมีอยู่แปดคะแนน นี่คือข้อมูลพื้นฐานเท่าที่จะหาได้ นะโมตาซานี่กับเฮอร์มันสัตว์ อย่างไรก็ตามสำหรับเกมคู่นี้ โดดเด่นที่พูลกับแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย เพราะสำหรับเกมคู่นี้เจ้าทั้งห้ารายเลือกยืนอยู่กับเฮอร์มันสัตว์ทีมเยือน ในช่องราคาพูโดดเด่นชัดเจน นะเลือกทีมเยือนในขณะที่เจ้าบ้านโมตาโมโตโมโตซานี่เจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดครบถ้วนห้าราย ส่วนช่องเสมอ ขยับขึ้นสาม ปรับลงหนึ่งไม่ขยับหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นราคาพูเนื้อเนื้อเน้นเน้นอยู่ที่ทีมเยือน แฮนดิแคปก็เป็นราคาต่อแค่น้ำเสมอเฮอร์มันสัตว์ และเหรียญนี้เจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับบอลต่อทีมเยือนล้วนๆครบถ้วน บอลรอง เลทบวกน้ำกระจาย เจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้น ในช่องบอลรองเจ้าบ้านครบถ้วนเช็คเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ นะและอาจต้องรวมถึงข้อมูลพื้นฐานด้วย มันชี้เป้าเข้าหาเฮอร์มันสัตว์ วางใส่ต่อเฮอร์มันสัตว์ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว ตัวเดียวในค่ำคืนวันจันทร์นี้ ก็ขอให้เราโชคดีร่ำรวยเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ